やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方、何度伝えたって足りないよね、ほんとありがとう。
ครับผมก็อยู่กับเกมบนเว็บเช่นเคยนะผมไม่ต้องถามว่าสภาพไมค์เป็นยังไงนะผมอ้อลืมบอกสวัสดีผมนักสื่อการ Stagflation นะผมวันนี้คุณอยู่กับเกมTrollface Quest นะผม หน้าโทแน่นอนมันต้องมันเฮี้ยอะไรอย่างแน่นอนกับเกมนี้นะผมสตาร์ทเกมรถ เย็ด
Do you like games?
ฉันอยากเล่นเกม กันเลย
I want to play a game with you.
ไอ้เหี้ย ไม่กวนตีน
Turn off TV to get to the next level.
กดปิดที่โอ้ ไอ้สัตว์ ปิดตัดไอ้สัตว์ช็อตตาย สีฟ้า สีฟ้าก็ตาย โอ้ย สีเขียวอัน เอ้ยเหี้ยแล้วกูจะกดอะไรเนี่ย สีเอาไอ้สัตว์เอ้ยแค่นี้จิ้มกูก็ตายแล้วมึงเอาไงกูวะ คุย กดปิดก็ปิดแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ยา2 เม็ดสีฟ้า ตาย กูว่าต้องไม่ใช่ไม่กินยาแน่นอนอะไรอย่างงี้เอาต่อ โอ้ โอ้นี่มันเกมเฮียอะไรเนี่ย โอ้ย ห้องน้ำกุญแจก่อนแน่นอนชัวร์ป้าบ กุญแจทิ่มตา โอ้ มันเป็นนี่เลยที่แย่มากห้องน้ำชายแม่งเลยสัตว์ ห้องน้ำหญิงไม่เหรอห้องน้ำชายเข้า เยี่ยวใส่นี่ไอ้เหี้ยนี่งับ เอ้ย มีอื่นที่กูทำไหมเนี่ยนอกจากหยิบกุญแจ หยิบกุญแจก็เรียบร้อยอะหยิบกุญแจ โอ้ ข้างบนนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยห้องน้ำหญิงก็เข้าไม่ได้ หยิบกุญแจก็ทิ่มหน้าตัวเองมึงแม่งบ้าไอสัตว์เอ้ย เยี่ยวใส่นี่ดิแม่งงับวิกอ้าว หรือว่ามันต้องเป็นคอมโบไว้ เอ้า ไอ้เฮียทีงี้ผ่าน เฮ้ย นี่มันคุ้นๆ ไอ้สัตว์ โคตรเงิบเกมแม่งเลย ไอ้นี่มันแก๊สโดนแก๊สตายไม่ใช่ดิ เอ้ย เฮ้ย หน้ากากกันแก๊ส นี่เลย โอ้มันช่างง่ายดายซะยิ่งนักเลย อันนี้เนี่ยคนป่าอูบุนตู้เฮ้ย ยิง อ้าว พ่อ กูกดซ้ำทำไมวะเนี่ย เป็นเกมที่อะไรที่แบบมัน พ่อมึงตายเหรอ ไม่เกินแต่ว่าสมมติ <laughs> ไม่เกินแต่ว่ากูไปแล้วเนี่ยอีเอ้ยปวดหัว เกมมันเป็นที่โคตรเหี้ยเลย โอ้ยมันดีอะไรวะเนี่ย โอ้โหย กูก็ตาย มึงให้กูทำอะไรวะ มันต้องเป็นที่อะไรที่มันเกินสามารถกูไปอีกแล้วแน่ๆเลยกูว่ามันต้องใช่แน่นอนเลยมันต้องเกินสามารถกูไปแล้ว เฮ้ยคิดไม่ออก ชึก แม่งเงิบแม่งโคตรเงิบไอสัตว์เอ้ยมันตั้งไงของมึงวะ นี่เนี่ยทิ้งแม่ง ซ้ำเลยเฮ้ยมันจะโง่ขนาดนี้เหรอ หรือว่ามันต้องมีอย่างนี้แน่ๆเลย ลงเลยลงมาลงมาไม่ลงมา แม่งเอ้ยกดอะไรก็ได้ทีเดียวไงวะมาทิ้งวะ ไอ้ เป็นเกมเพี้ยที่กูเงิบมากเลยครับ มันมีอะไรกูทำมากกว่านี้ไหมเนี่ย กดซ้ำเพื่อมาลงมา ทำไมมันหน้าตาไอ้สัตว์ พ่อมึงเหรอ คือ เดี๋ยว stop แป๊บ stop แป๊บไอ้เหี้ยกูทำอะไรเนี่ย อะบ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 ัมอะบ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 ัมบะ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 บัม ให้กูทำอะไรเนี่ยให้กูทำอะไรให้กูอยู่เฉยๆหรือไงเอ้ยนี่ไงมันกดอะไรได้ เอา เฮ้ย พี่อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เชี่ย เกมมึงจะพากูเงื้อไปไหนเนี่ย ไม่กูทำอะไรวะเนี่ยบอกกูดีดิ เอา แล้วกูไม่ขยับเลยอะ บึ้มอีก ต้องการอะไรจากกูหรือว่าต้องทำอย่างนี้กูสามารถได้ถึงพลังงานมันต้องให้กูถึง แค่นี้พอ ไอ้วิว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  เย็ดเข้เป็นอะไรที่คาดถึงอันนี้คาดถึงอันนี้ใช้ได้ อันนี้อะไรต่อล่ะเนี่ยกูจะรู้มึงไหมเนี่ย ไม่มีอะไรบอกแยะหาเรื่องกูแยะ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีอะไรกดด้วย ฮะ สภาพตอนนี้ คือกูอาปากค้างไปแล้ว เฮ้ย โอ้ย ไอสัตว์มีการนี้ด้วยเหรอ คลิก10 ครั้งดูโทเฟส คืออะไรวะ ไอ้เหี้ย คลิก10 ครั้ง ที่ Trollface กูคลิกตรงนี้10 ครั้งไอ้เหี้ยนี่มันผ่านในกู คือมึงใช้กูเงือบไปไหนเนี่ย50 50โอ้ กดปิด stop กดปิด วิน ห้องตาย โอเคเกมนี้คุ้นๆนะเว้ยรู้สึกเหมือนเคยผ่านอะไรมาแล้ว ว่ามันต้องมีผีออกมาหลอกหน้ากูแน่ๆเลยกูเตรียมใจไว้ก่อนแล้วกัน พ่อมึงอ่ะ เอาออกมีการนี้ด้วยเยี่ยออกไม่ได้แม่งเอ้ยโคตรโทเฟสเลยเกมควยเลยเนี่ย อ๋อลากไปที่ next level เพื่อไปต่อ มันเป็นเกมที่พี่แบบมันเหนือความคาดหมายของมนุษย์ไปแล้วอะไปเยอะด้วยอะเข้าใจปะ อันนี้ยังพอ อันนี้ยังพอเข้าใจไง ไฟ พ่อมึงอะ มันกดไฟมันไม่ได้ผลอะไรมันจะบ้ากดทำไมวะโอ๊ย เป็นเกมที่โคตรแย่เลยครับจริงๆให้ตายเด้อกูปวดหัวกับมึง เออ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไปยังไงวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไปยังไงเนี่ยบอกกูดิ ไอ้สัตว์กดคลิกก็ออกแล้วไอ้ควย แล้วให้กดทำไมเนี่ย จะไปกดทำไม อ่ะอันเดียวแม่งเลยว่ะอ่ะ เพื่อ Is it for what thing แล้วมันให้กูทำอะไรครับ ขอจุดประสงค์ที่แน่นอนของชีวิตมึงได้ไหม ขอจุดประสงค์ที่แน่นอนได้ไหม กูขอได้ไหม ไม่เข้าใจที่มึงให้กูทำครับ อันนี้กูทำอะไร ฮะ แม่งเอ้ยคลิกนี่100 ครั้ง โอ้ย error เลยครับ กูไม่คลิกได้ไหมอะ100 ครั้งเลยเหรอ กูว่าพอคลิกครบ100 ครั้งต้องมีอะไรอย่างแน่ๆเลยวะกูว่า เดี๋ยวก่อนคลิกช้าๆกูว่ามันต้องแบบว่าเปลี่ยนแน่นอนว่าแบบเป็นสีแดงคอยดูเลย ประมาณครั้งที่99ใช่ป่ะคอยดูดิ กูคิดไม่ผิดหรอกนั่นไงกูว่าแล้วไอสัตว์เอ้ย อย่างที่คิดเป๊ะเลยมุกควายๆอย่างงี้แดกแม่งเลยแล้วกัน ตายไอ้เหี้ยกูแดกทำไมเนี่ยแดกดิอ่ะ นี่ก็ตายอ่ะ แดกฝั่งนี้มั่งอ่ะ ไม่ก็ตายไอ้กูแดกทำไมครับ หรือว่าอยู่เฉยๆเป็นไปได้สูงที่ต้องอยู่เฉยๆ หรือเปล่า หรือเปล่าวะ ตาย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ เห็นอะไรมุมขวาแบบๆแต่ไม่กล้ากดเพราะกลัวมันเด้งไม่น่าอื่น เดี๋ยวคราวนี้ลองกดบ้างว่ามันต้องมีสักอย่างเกี่ยวกับไอ้พวกเฮียแน่นอนแน่นอนสัมผัสได้ อีฉันสัมผัสได้เดี๋ยวพลังงานกับ อีฉันจะไม่ใช่เจนนะแต่แค่ที่ฉันสัมผัสได้อะไอ้มันนี่ไงไอ้สัตว์เอ้ยกดแม่ง โอ้ย กดที่โทรหลอดภายใน10 วิ เฟล คืออะไรวะ ค้นหาโทรหลอดภายใน10 วิ แล้วต้นสุดท้ายอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเด้งไม่น่าอื่นเนี้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วตัวที่10อยู่ไหนอะ10โอ้ยไอ้เหี้ย ตัวที่10อยู่หน้าออกหน้าออกหน้ากลับเนี่ยนะ นี่มันกวนตีนใช่ไหม โอ้ยแย่โคตรแย่เลยสัสเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันกระโดดไม่ขึ้นวะ ไอ้เหี้ยกระโดดยังไงวะเนี่ย กูเริ่มเหนื่อยใจกับมึงแล้วนะเกมเนี่ย เอื้อ ไม่พ้น มันเป็นเกมที่แบบ โคตรไอสัตว์มึงจะอะไรนักหนากูวะกูทนไม่ไหวแล้วกูเริ่มจะทนไม่ไหวกับพวกมึงแล้วนะเออโดด เด้ง โดด เด้งโดด นี่มึงกวนตีนกันใช่ไหม อ่ะ เป็นเกมที่ใช้เวลานานที่คิด ใช้ได้เลย ไอสัตว์ เฮ้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไอ้รอบอีกรอบอีกรอบแม่งเอ้ยจีแล้วเนี่ยจีแล้วเนี่ยจีแล้วเนี่ย แม่งเอ้ยไม่พ้นอีก เฮ้ยมันต้องจังหวะไปขนาดเลยเหรอวะไอ้ยะ ไอ้ยะ ไม่ต้องโดด ว่าแล้ว ผ่าน โอ้ ไอสัตว์ ตึงตึงตึง ไอ้เหี้ยมีการกดมั่วแล้วแม่งผ่านด้วยสัตว์เอ้ยกดที่ตัวแล้วป่ะ กลับมาที่เดิม นะ เปิดทีวีเย็ด
Do you like games?
เป็นไงชอบเกมไหม
I want to play a game with you. No!
ไม่เล่นแล้ว หนี เย้สุดยอด Trollface complete โอ้สุดยอดรู้สึกดีใจ โอ้โห play again ไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์เอ้ยกดไลค์แม่ง
Like games?
โอเคขอบคุณครับทุกคนครับติดตามใน part หน้าดี กว่าว่ามีอะไรเสนอนะ
I want to play a game with you.
ผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ถ้าเกิดจะเล่นนะครับ bye ขอบคุณรับชมครับ
To get to the next level.
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ